สวัสดีค่ะ K&B Channel ช่องนี้ข่าวจริง จากเหตุการณ์จริง และจากใจจริง ทำข่าวเพราะรักความเป็นธรรมค่ะ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จากคลิปวอนพ่อเมือง ปกติแอดไม่ได้สนใจดูข่าวการบ้านการเมืองอยู่แล้ว รวมถึงข่าวอุบัติเหตุต่างๆ เพราะแอดคิดว่ากรรมดีที่แอดเคยได้ทำมาทั้งหมดทำให้แอดได้อยู่อย่างไม่ต้องดิ้นรนแล้ว แล้วก็ไม่ได้อยากรู้เรื่องอะไรของใคร ชีวิตไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย แค่มีที่อยู่ แล้วก็มีอาหารพอกินก็พอแล้ว และวันนั้นของแอดก็มาถึงอย่างไม่คาดคิด แอดเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่ามันคือผลของกรรมดีที่ได้สร้างไว้ จากคลิปที่แล้วนะคะ มี เอฟ ซี คือคุณที่คำพรหานประเสริฐ คอมเมนต์เข้ามาว่า เสียดายที่ความตั้งใจของผู้ชายคนหนึ่งที่พยายามพัฒนาให้หมู่บ้านมีรายได้ ชุมชนเล็กๆจะได้เป็นแหล่งท่องเที่ยว แต่มีมารที่มาทำลายศรัทธา เพราะปากตัวเองไปว่าเขา พอเขาฟ้องก็แก้แค้น สังคมไม่ได้ป่วยนะจ๊ะ ตอนนี้อะไรที่มืดดำกำลังจะปรากฏ แต่ในความรู้สึกของแอดคิดว่าอยากจะคุยอะไรที่มากกว่าการตอบคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆ แต่มันเป็นอารมณ์ความรู้สึกจิตสัมผัส ความเห็นอกเห็นใจ และคำถามคาใจว่าทำไม ทำไม ทำไม สักสิบครั้ง พันครั้ง หมื่นครั้ง เริ่มจาก แอดตอบคอมเมนต์ของคุณที่คำพรว่า เหตุการณ์นี้ทำให้เห็นอะไรอะไรที่ไม่เคยเห็น ได้รู้อะไรอะไรที่ไม่เคยรู้ เช่น ใครดี ใครเลว กฎหมู่หรือกฎหมาย อะไรอะไรอีกมากมาย แล้วก็สรุปเอาไว้ว่าเจอกันคลิปหน้าก็คือคลิปที่กำลังคุยอยู่นี่ล่ะค่ะ เหมือนโชคชะตาจากฟ้าลิขิต ทำให้แอดกับลุงพลและ เอฟ ซี ได้มาพบกันทุกวันนี้ มีความสุขมากมายก่ายกองเลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะเศร้ากับชัยพลวิภาบ้าง แต่ก็ไม่ได้เป็นกังวลอะไรสักเท่าไหร่ เพราะแอดเชื่อว่า หนึ่ง ลุงพลไม่ผิดในคดีน้องชมพู่ สอง ลุงพลเป็นคนดี ที่เขาทำชีวิตของเขาให้เป็นสาธารณะ เริ่มจากครอบครัวก่อนเลย เขาทำดีมาก็หลายปีแล้ว ก่อนเกิดคดีน้อง จำได้ว่าป้าแตนเคยบอกว่าพากันไปเลิกเหล้ามาได้ประมาณหกปีที่แล้ว ครอบครัวมีความสุข อบอุ่น เขาทำเพื่อลูกเพื่อเมีย เขาก็เป็นพ่อที่ดี เป็นสามีที่ดี ต่อไปการที่เขาอยากจะเป็นคนดีของสังคมบ้าง สังคมเริ่มไม่ยอมรับ พากันไม่ชอบเขาด้วยเหตุผลอะไรต่างๆนานา สาม เชื่อว่าทำดีย่อมได้ดี ความดีหรือคนดีทุกวันนี้ยังมีคนสับสนกัน อ้างว่าทำดีแล้วไม่ได้ดี นิยามง่ายๆของคนดีที่แอดเคยพูดกับทุกๆคนรอบข้างว่า อย่าเบียดเบียนใคร คำนี้มันสามารถบอกได้เลยว่า ใครดี ใครไม่ดี แต่ไม่ใช่ดีจนไม่ต้องพูดอะไรเลย ไม่ต่อสู้เลย นั่นต้องไปถือศีลปฏิบัติธรรมอยู่ลำพังละค่ะ แค่เราเรายังไม่ใช่ ใช่ไหมคะ ที่ลุงเจอ ทั้งเบียดเบียน เหยียบย่ำ ซ้ำเติม ยังกับว่าลุงพลไปขี้รดหัวพวกมันไว้อย่างนั้นแหละ แล้วยังมามีหน้าประกาศตัวเองว่าดีอย่างนั้น ดีอย่างนี้ ล่าสุดคุณธนะโล้นโอดครวญที่ถูกหมายเรียก ให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สน.นางเลิ้ง โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าทำกับคนดีๆอย่างผมได้อย่างไร เป็นอย่างนี้แล้วใครจะอยากทำดีบ้างล่ะ แอดฟังแล้วไม่รู้ว่ามันประสาทหรือเปล่า และทีลุงพลล่ะเขาก็อยากทำความดี แล้วคุณคิดยังไงกับลุงพล อีคุณธนะ คุณสร้างความเดือดร้อนให้ลุงพลไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อน อย่างนี้เขาเรียกว่ากล่าวร้าย เริ่มตั้งแต่ต้นๆที่ลุงพลไปฟ้อง ก็กล่าวชี้นำให้ลุงพลเป็นคนร้าย อ้างเหตุผลหว่านล้อม เช่นมีคนมาทวงหนี้ลุง ลุงเป็นหนี้ ทำเป็นรู้ดี ลุงกำลังเดือดร้อนอยู่ มาพูดชี้นำมั่วๆได้ยังไง กับโกรธอ้างว่าดังแล้วแตะต้องไม่ได้ กับนายกยังพูดด่าทุกวันไม่เห็นนายกว่าไงเลย แล้วนายกว่าไงล่ะตอนนี้ ก็นายกเขาไม่ได้ใส่ใจอ่ะ หรือถ้าเขาตอบโต้ก็จะว่าเขารังแกอีกแหละ สำหรับลุงพล เขาเดือดร้อนเพราะมันไม่เป็นความจริง แล้วจะให้เขาทำยังไง จะให้เขาขอบคุณไหม ก็ตัวเองปากหมาเองอะ ยังไม่รู้อีก ไอ้ทะแนะโล้นเอ้ย อยู่ดีๆไม่ชอบ ชอบให้คนด่าทอเล่น จำไม่ได้หรือไงว่าวันหนึ่งก็เคยตกเป็นจำเลยของสังคมเหมือนกัน มันลำบากมันทุเรศยังไง ก็โชคดีที่มันผ่านมาได้ ผ่านมาจนมากัดใครต่อใครได้ในทุกวันนี้ไง เหตุการณ์ก็เมื่อไม่นานมานี้ ไม่ใช่หรือลืมเร็วจังเลย แอดชักสงสัยแล้วว่า คนปากหมาหมาอย่างนี้ต้องมีใครหนุนหลังอยู่ และตั้งชมรมบังหน้าจัดฉากว่าได้สร้างความดีช่วยเหลือผู้คน งานนี้มันตำตออะไรอยู่หรือเปล่า แล้วก็มีธงออกมาให้พูดจาประมาณนี้ สำหรับแอดดูหน้าของผบตรแล้วยังเชื่ออยู่นะคะว่าผบตรคนนี้มีความเป็นธรรมพอ ที่จะไม่หลงลมปากใครบางคน ก็อย่างว่าแหละ ไม่มีหลักฐานก็จับแม่ไม่ได้หรอกค่ะ รู้เต็มอกก็ต้องอดเอา พูดอะไรมากไม่ได้ แต่ที่แน่นอนที่สุดคือ ทำดีได้ดีค่ะ แม้ว่าผลของกรรมดีจะส่งผลในชาตินี้หรือชาติหน้าก็ตาม ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการใช่ไหมคะ ส่วนคนเลวสร้างแต่ความเลวเบียดเบียนคนอื่น ต้องได้รับกรรมที่ทำแน่นอนค่ะ สำหรับลุงพล มีหลายๆที่ที่ทำให้ไม่น่าเป็นห่วง แอดเชื่อว่าลุงพล คนดี ผีสางเทวดาคุ้มครอง ภัยของกระแสสังคมไม่ได้น่ากลัว เปรียบเหมือนกระแสลม ภัยอุบัติเหตุ เจ็บป่วย ทำมาหากินไม่ได้ยังน่ากลัวกว่า ลุง แกรอดพ้นจากตรงนั้นแล้ว คิดดูสิ ในขณะที่ชาวโลกประสบปัญหา เศรษฐกิจ โควิด ลุงพลกลับดังเอาดังเอาสวนกระแส ถือว่าเป็นโชคดีสุดๆแล้วนะ โชคดีนะคะทุกคน คลิปหน้ามาคุยเรื่องลุงพลกันต่อค่ะ คอยติดตามนะคะ ส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ก่อนจบคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ